คลังจัดเต็ม แพ็กเกจของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช้อปดีมีคืนลดภาษีที่ดินค่าธรรมเนียมโอน คณะรัฐมนตรี ไฟเขียวของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงการคลังช้อปดีมีคืนลดภาษีที่ดินลดค่าธรรมเนียมโอนรวมถึงสถาบันการเงินเฉพาะกิจและหน่วยในสังกัด เผยช้อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดหย่อนภาษีสูงสุด สี่หมื่น บาทเริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่านางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี เห็นชอบมาตรการการดำเนินโครงการเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ประชาชนตามที่กระทรวงการคลังเสนอดังนี้ หนึ่ง มาตรการช้อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมระยะเวลา สี่สิบหก วัน กำหนดให้ผู้มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล สามารถหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สี่หมื่น บาทโดยแบ่งเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจำนวน สามหมื่น บาทแรกใช้ใบกำกับภาษีแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ หนึ่งจุดสอง ค่าซื้อสินค้าหรือบริการอีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาทใช้ใบกำกับภาษีรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าบริการที่เข้าร่วมลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าสินค้าและบริการทั่วไปที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม แวต ค่าซื้อหนังสือและหนังสือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊กค่าสินค้าโอท็อปที่ลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชนแล้ว สินค้าบริการที่ไม่เข้าร่วมลดหย่อนภาษี ช้อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าซื้อสุราเบียร์ไวน์ยาสูบ ค่าซื้อรถยนต์จักรยานยนต์เรือ ค่าซื้อหนังสือพิมพ์และนิตยสาร และค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารออนไลน์ e-newspaper and e-magazine ค่าที่พักโรงแรมค่าบริการจัดนำเที่ยวที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยว และมัคคุเทศก์ ค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต และค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลงการให้บริการระยะยาว เริ่มต้นก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือสิ้นสุดหลังวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเบี้ยประกันวินาศภัย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากช้อปดีมีคืน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ผลิตภัณฑ์มวลรวมเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งจะเป็นการขยายฐานภาษีและสนับสนุนการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ สอง มาตรการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ลดภาษีให้ในอัตราร้อยละ สิบห้า ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้สำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม มาตรการลดค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับที่อยู่อาศัย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดค่าจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์ จากเดิม สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์ จากเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อขายที่อยู่อาศัยได้แก่ บ้านเดี่ยวบ้านแฝดบ้านแถวอาคารพาณิชย์และห้องชุดทั้งบ้านมือหนึ่งมือสอง เฉพาะที่มีราคาซื้อขายและราคาประเมินทุนทรัพย์ไม่เกิน สาม ล้านบาทและวงเงินจำนองไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อสัญญา สี่ มาตรการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นที่นำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับอากาศยานภายในประเทศ ลดอัตราภาษีตามปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องบินไอพ่นที่ใช้บินในประเทศจากลิตรละ สี่บาทเจ็ดร้อยยี่สิบหก สตางค์เหลือลิตรละ ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวและบริการให้มีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง และบรรเทาผลกระทบการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสายการบินภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ห้า มาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมการอนุญาตขายสุรา ยาสูบและไพ่ตามพรบภาษีสรรพสามิต สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้สิทธิยกเว้นค่าธรรมเนียมใบอนุญาตขายสุรา ยาสูบและไพ่ประเภทที่หนึ่งและประเภทที่สองสำหรับผู้ประกอบการที่ประสงค์จะประกอบกิจการต่อเนื่องณสถานประกอบการเดิมประเภทใบอนุญาตเดิมที่ยื่นคำขอระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อลดภาระของผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาตขายสุรา ยาสูบและไพ่ให้สามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่วนมาตรการและโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสถาบันการเงินเฉพาะกิจ หนึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เช่นโครงการชำระดีมีคืนลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน มาตรการส่งเสริมสภาพคล่องและฟื้นฟู สอง ธนาคารออมสินเช่นโครงการวินัยดีมีเงิน สาม บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม เช่นยกเว้นค่าดำเนินการค้ำประกันสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี สี่ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศ เช่นผ่อนดีมีคืน บัตรกำนัลสูงสุด สามร้อย บาท มาตรการสนับสนุนผู้ประกอบการเข้าถึงแหล่งเงินทุน มาตรการและโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง เจ็ด โครงการ หนึ่ง มาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกยศ.
สอง มาตรการของขวัญปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับลูกค้ารายย่อยที่ไม่มีหลักประกัน ผู้ค้ำประกัน จากบริษัทบริหารสินทรัพย์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจำกัด บสอ สาม โครงการเที่ยวปีใหม่สุขใจไปกับพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แก่ประชาชนจากกรมธนารักษ์ สี่ โครงการสนับสนุนตลาดทุนและเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างยั่งยืน ลดภาระแก่ผู้ประกอบธุรกิจเพื่อความสุขที่มั่นคงของทุกภาคส่วน จากสำนักงานกลต. ห้า โครงการส่งเสริมให้ประชาชนและผู้ลงทุนมีศักยภาพในการสร้างสุขภาพทางการเงินที่ดี และมีภูมิคุ้มกันไม่ถูกหลอกลวงจากสำนักงานกลต. หก โครงการกรมธรรม์ประกันภัยรายย่อย ไมโครอินชัวรันส์ สำหรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคปภ.เจ็ด โครงการ ชมชิมช็อปยาสูบเชียงราย จากการยาสูบแห่งประเทศไทย ขอบคุณข้อมูลจากรัฐบาลไทย